สวัสดีครับ Hornet Cable ครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเจ้าพลังหนอนวิเศษนะครับ หรือ Illithid Power นะครับ ซึ่งเราจะได้มาเมื่อเล่นไปสักพักแล้วนะ ในช่วงต้นเกมเนี่ยแหละ จะเป็นการเอาพลังหนอนของ Mind Flayer เนี่ยนะครับ เพิ่มความสามารถให้ตัวละครของเรา คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงแนวทางนะครับว่ามีสกิลไหนที่ควรจะอัพเป็นพิเศษไหมนะครับ แล้วตัวละครแบบไหนเนี่ยควรจะอัพไปแนวทางไหนนะครับ ก็จะพูดโดยรวมนะโอเคครับ มาดูกันเลย หลังจากแวะไปทำ Starfield มา 1 วิดีโอนะครับ ก็กลับมาทำ Baldur's Gate 3 ต่อแล้วนะครับ ก็อาจจะสลับสลับกันนะ เพราะช่วงนี้ผมก็เล่น Starfield อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ทิ้งคอนเทนต์ Baldur's Gate 3 นะครับ เกมโปรดผมประจำปีเลย จะทำต่อเรื่อยๆนะครับมาเข้าเรื่องกันนะครับ มาพูดถึงเจ้าพลังหนอนของเรากันดีกว่านะ ผมเรียกว่าพลังหนอนแล้วกันนะครับ เรียกง่ายดี เรียกง่ายกว่า Illithid Power นะครับ ก็คือเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราก็จะได้หนอนเพิ่มมานะ เมื่อเราได้หนอนมาเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาหนอนตัวนี้ไปใส่ในตัวละครใด เป็นตัวละครเราหรือเพื่อนๆในปาร์ตี้ของเราก็ได้นะครับ ซึ่งตั้งแต่เล่นมาเนี่ยนะครับ ก็ได้มาเรื่อยๆในทุกๆ act เลยนะครับ ผมว่าน่าจะเกิน 10 แล้วล่ะ 10 20 อะไรประมาณนั้นเลยนะ ตั้งแต่เล่นมาจนจบนะครับจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่นะครับ แต่พูดเลยว่าเยอะมากก็จะเป็นแนวทางให้นะครับในคลิปนี้ว่าอัพอะไรโดยจะพูดถึงข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับ ข้อเสียของเจ้าหนอนเนี่ยผมมองว่ามีแค่อย่างเดียวเลยนะครับ คือการใช้หนอนเนี่ยนะครับจะกระทบความสัมพันธ์กับตัวละครในปาร์ตี้เราบางตัวนะครับที่ไม่ชอบให้เราใช้หนอน ซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ รวมถึงการ romance นะครับหรือฉากการ 18 บวกอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้ถึงช้าหรือถึงไม่ได้เลยนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นข้อเสียเดียวเลยนะครับ ส่วนอื่นๆคือมันก็ไม่มีกระทบเนื้อเรื่องใดๆเลยนะครับ นอกเสียจากคุณจะอยาก roleplay ของคุณเองเนาะ แล้วก็ไม่กระทบอะไรต่อตอนจบนะครับของตัวเกมด้วย เผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับ ก็อาจจะทำให้หลายคนที่ลังเลว่าจะใช้ดีไม่ใช้นะครับ เอาข้อมูลนี้ไปฟังดูนะ อาจจะเป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งผมมองว่าก็จะใช้ไปนะครับ ไม่ได้มีข้อเสียอะไรขนาดนั้นตัวผมเองจีบ Shadow Heart เป็นหลักนะครับ ผมเล่นตัวผู้ชายนะ ก็ใช้เจ้าหนอนเนี่ยนะครับ ก็ได้ 18 บวกกันไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะ อันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมไว้นะครับ โอเค เรามาดูสกิลที่ควรจะต้องอัพเลยแล้วกันนะครับ จะมีอยู่ 2 สกิลนะครับ ก็คือที่แนะนำนะ ก็คือ Favorable Beginning นะครับ กับอันที่ 2 คือ Luck of the Far นะครับ ซึ่งสกิลแรกนะครับ Favorable Beginning เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เราได้โบนัสการทอยลูกเต๋าเพิ่มนะครับ ในครั้งแรกนะครับของการต่อสู้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ใช้ได้กับทุกคนในปาร์ตี้เลยนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ผมว่าควรจะต้องอัพไว้นะครับ เป็นสกิล passive ด้วยนะ ไม่ต้องกดใช้ใดทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับที่แนะนำก็คือ Luck of the Far ครับ ซึ่งจะมีผลทำให้การโจมตีของเรานั้นติด Critical Hit นะครับ ได้ 1 ครั้งต่อการต่อสู้ต่อตัวละครนะครับ ซึ่งเจ้า 2 สกิลนี้นะครับ ผมแนะนำเลยให้อัพใส่ทุกคนเลยนะครับในปาร์ตี้ของเรา เพราะว่ามันใช้ได้หมดนะครับ ไม่สนอะไรและเป็นสกิล passive ด้วยไม่ต้องเสีย action หรือ bonus action ในการใช้นะครับ เพราะฉะนั้น 2 อันนี้อัพให้เต็มนะฮะ2อันเลยนะและเต็มที่กับทุกๆคนในปาร์ตี้ด้วยนะครับ ส่วนอันที่เหลือนะครับ ผมก็แนะนำให้ไปใส่ในตัวละครสายบู๊นะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเจ้า skill tree สมองของผมให้ดูนะครับผมอัพอะไรบ้างนะครับ โดยอันนี้ผมใช้ใส่Berserker นะครับ ซึ่งเป็นตัวหลักและเป็นสายบู๊ของผมนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงอัพตัวนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่า มันมีสกิลที่ชื่อว่า Cool the Weak นะครับ ซึ่งเป็น passive เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะมีผลทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยตายทันทีเลยนะ เมื่อเลือดของคู่ต่อสู้นั้นน่ะมีต่ำกว่าหรือเท่ากับจำนวนหนอนที่เราใช้นะครับ ซึ่งถ้าเราอัพเยอะสมมุติผมอัพไปเป็น 10 เนี่ย เมื่อคู่ต่อสู้เลือดเหลือ 9 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะระเบิดตายทันทีและทำ damage จากการตายนั้นๆด้วยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆใช้แล้วคู่ต่อสู้ตายง่ายขึ้นนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นพวกสกิล passive ที่ผมเน้นนะ เช่น Psionic Backslash เนี่ย ก็จะทำ damage ให้กับคู่ต่อสู้สายเวทนะครับ ซึ่งเป็นแบบเวทแบบ reaction อันอื่นๆ เช่น ability drain นะครับ ก็จะทำการลด ability ของคู่ต่อสู้ลง 1 หน่วย ก็เป็นสกิลที่ดีเลยนะ นอกจากนี้ถ้าเป็นเอาเป็นตัวหลักที่เราพูดคุยด้วยเนี่ยนะครับ อัพสกิลที่ชื่อว่า Illithid Expertise นะครับ ซึ่งจะทำให้การใช้ Persuasion Deception แล้วก็ Intimidation Check เนี่ยดีกว่าเดิมนะครับ ก็เป็น passive เหมือนกันสังเกตผมจะเน้นแต่ passive เลยนะ เพราะว่าผมไม่อยากใช้พวกร่ายเวทอะไรพวกนี้เพราะผมมองแล้วว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับสกิลอื่นๆ พวกเวทนะ ยกเว้นจะมีอันนึงที่อัพไว้ก็ได้เผื่อ combo นะครับ เห็นพวกฝรั่งเขาใช้กันก็คือสกิล Perilous Stake นะครับ ซึ่งจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสกิล vulnerable นะครับ ก็คือรับ damage จากเราเนี่ยแรงขึ้นเท่าตัวเลยนะ แต่เขาก็จะ combo กับสกิลอื่นๆ ที่ทำให้คู่ต่อสู้ขยับตัวไม่ได้พวกนี้แล้วก็ใช้สกิลนี้เข้าไปให้ติดสถานะนี้ เวลาทำ damage เนี่ยก็จะทำได้ 2 เท่าเลยนะครับ แต่ถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยทำ action ใดๆได้เนี่ยก็จะ heal คู่ต่อสู้นะซึ่งถ้า combo กันคู่ต่อสู้ก็จะ action ใดๆไม่ได้นะครับอีกอันหนึ่งที่เป็น action ที่ผมอัพไว้นะครับก็คือสกิล Black Hole นะครับถ้าเพื่อนๆตาม channel อยู่อาจจะได้เห็นผมทำคลิปอันนึงที่เป็น combo Black Hole นะครับแล้วก็ให้wizard ของผมร่ายเวทหมู่น้ำแข็งนะครับใครยังไม่ดูไปดูได้เอาความสะใจได้นะครับอยู่ใน channel นี่เองนะซึ่งสกิล Black Hole ก็คือสกิลที่ทำการดูดคู่ต่อสู้นะครับเป็นวงกว้างเลยนะให้มาอยู่ในรวมๆกันอยู่ในจุดเดียวกันนะครับคล้ายๆ ถ้าใครเล่น Dota ก็จะคล้ายๆสกิล Black Hole ของ Dota นี่แหละหรือไม่ก็คล้ายๆ ultimate ของ Magnus อะไรเงี้ยนะครับ ที่มันแบบดูดคู่ต่อสู้เข้ามาในดูดเข้ามาแล้วทำให้คู่ต่อสู้ติด slow แล้วก็ทำให้ใกล้กันขึ้นนะครับ ก็เราก็สามารถใช้กับ combo กับ ตัวละครอื่นในปาร์ตี้ได้นะครับ อันนี้ผมก็เลยอัพไว้กรณีแบบ เพราะว่า Berserker ผมมันไม่ได้เน้นตีหลายตัวเนอะถ้าเจอคู่ต่อสู้เยอะๆอะไรพวกนี้ผมก็เลยอัพ Active อันนี้ไว้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ พูดคร่าวๆให้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับว่าสกิลไหนจำเป็นต้องมีเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นสายอะไรสายเวทสายบู๊สายอะไร ควรจะต้องมี 2 อันที่พูดไปตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับสายต่อสู้ก็ลองอัพนะครับ ตามประมาณในรูปผมดูก็ได้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆคิดอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ผมเล่นนะครับ ผมก็ใช้จนเล่นเกมนี้จบเลยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ